ต้องเรียนก่อนนะครับว่าความสำคัญของพาสเวิร์ดเนี่ยมันคืออะไรนะครับพาสเวิร์ดก็คือสิ่งที่เรารู้อยู่คนเดียวคนอื่นไม่ทราบนะครับถ้าคนอื่นทราบแปลว่าอาจจะมีความไม่ปลอดภัยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งพาสเวิร์ดลำดับแรกคือต้องตั้งให้คาดเดาได้ยากนะครับให้ผู้อื่นคาดเดาได้ยากนะครับตัวอย่างของการตั้งพาสเวิร์ดที่คาดเดาได้ง่ายก็คือเช่นตั้งว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 หรือตั้งว่า password ก็ P A S S W O R D อย่างนี้คาดเดาได้ง่ายนะครับการที่จะทำให้คาดเดาได้ยากขึ้นก็คือการผสมนะครับตัวเลข ตัวอักษรตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับแล้วก็ตัวอักขระพิเศษนะครับอักขระพิเศษก็คือเครื่องหมายต่างๆอย่างเช่นเครื่องหมายคำถามเครื่องหมายตกใจเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายอื่นๆที่อยู่ในคีย์บอร์ดของเรานะครับ การตั้งพาสเวิร์ดให้คาดเดาได้ยากก็จะทำให้ผู้อื่นไม่สามารถรู้ ว่า พาสเวิร์ดเราคืออะไรแล้วก็ไม่สามารถเข้าใช้งานแทนตัวเราได้นะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาว่าผมมี Account มีบัญชีมีรหัสระบบต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยควรจะตั้งเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันอย่างไรขึ้นอยู่กับว่าเราใช้วัตถุประสงค์ของบัญชีต่างๆเหล่านั้นอย่างไรเรียนอย่างนี้ครับหากว่า เป็นไปได้นะครับนอกจากจะคาดเดาได้ยากแล้วเนี่ยให้ สามารถแยกเป็นหมวดหมู่นะครับเช่นหมวดการเงินอันนี้อาจจะต้องมีความยากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทอง หมวดโซเชียลนะครับ โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือหมวดช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆอันนี้ก็อาจจะทำให้ถ้าเกิดรหัสที่เราตั้งไว้รหัสใดรหัสหนึ่งถูกคาดเดาได้แล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถ เข้าใช้งานของเราได้ทุกอย่างครับ โดยสรุปนะครับตั้งพาสเวิร์ดให้คาดเดาได้ยากนะครับถ้ามีหลายบัญชีแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้อย่าใช้พาสเวิร์ดซ้ำกันก็จะดีครับ